สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ มื้อนี้ตรงกับวันที่แปดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ผมสิพาเบิ่งบ่อกบใหม่ นะครับ นี่นะครับบ่อกบใหม่นี่ สำหรับเลี้ยงกบโดยเฉพาะ เราลงไปแล้วลงหมู่บ้าน มื้อเช้ากับตักลงนะครับน้ำก็ขุ่นๆอยู่พี่น้อง อันนี้บ่อนี่มหัศจรรย์เลยนี่ รถรถไถติดสองเที่ยวมันนะรถไถน้อยๆไถนั่นเห็นมัน ติดสองเที่ยวพี่น้อง บ่สามารถที่เฮ็ดได้เลยนี่เดี๋ยวบอกจกคนเรา <laughs> เห็นบ่ให้บอกจกคนกระปัวคนนะครับ คนเราเนี่ยรถไถไปเนี่ยนะพี่น้อง เห็นบ่ แต่เรียกตัวสัตว์นะครับคนเลยครับผมก็สิปล่อยน้ำลงนี่พี่น้องนี่ เฮ็ด เปิดน้ำใส่เต็มที่เลย คือว่าไหลน้ำเขียวๆนั่นไหลน้ำขุ่นๆนั่นออกพี่น้อง ไหลน้ำออกนะครับมันนี่ก็คือการเฮ็ดบ่อกบนะครับ อยู่ในภาวะ อยู่ในภาวะดินเหนียวนะพี่น้องเฮ็ดยาก ฝนตกมากกับดินเหนียวติดขี้ตม แห้งมากกับแห้งโพดไถบ่เข้าพี่น้อง ต้องเป็นอุปสรรคปัญหานะครับโอ้นผ้าเขียวผมไปตากไว้นะครับ เอามาจากบ่อนี่แหละ จากบ่อนี่ไปตากไว้นะครับ มันเป็นภาวะ ภาวะการในการ ปัญหาอุปสรรคในการเฮ็ดนะครับเฮ็ดบ่อกบ มันก็เฮ็ดยากอยู่ ในการเลี้ยงกบนะครับมันก็ต้อง ฝ่าฟันอุปสรรคหลายๆอย่างนะครับ ตั้งแต่หาหม่องเฮ็ดนี่ละ ถ้าน้ำได้ดินได้มันก็เลี้ยงได้พี่น้อง น้ำบ่ได้ดินบ่ได้ก็ตายไปเฮ็ดบ่สะดวกก็เฮ็ดยากนะครับ เฮ็ดบ่อกบมันก็ต้องสะดวกทุกด้านนะครับด้านน้ำด้านดินนะครับ ด้านคนนะครับมันต้องมีองค์ประกอบทุกอย่างนะครับ สถานที่พร้อมสถานที่ก็ต้องเหมาะสมบ่ให้มีคนมาลักเอานะครับ บางที่มีเด็กน้อยขี้ดื้อมาลักเอากบเข้าไปขายนะครับ เราก็บ่ได้เฝ้าตลอดแม่นบ่ล่ะ ตรงไหนมันเหมาะสมที่เฮ็ดเราก็เฮ็ดได้นะครับ อืม ก็ต้องมีดินดินก็ต้องดีนะครับ บ่เป็นพิษเป็นภัยต่อกบนะครับมันนี่ค่าค่าค่าน้ำค่าดินนะครับ บวกกันแล้วมันมันก็เป็นค่ากลางพอดีนะครับมันกบมันอยู่ได้นะครับ อันนี้คือผมเตรียมบ่อผมถ่ายเบิ่ง นี่เปิดน้ำออกมานี่ เห็นบ่ใกล้ๆนี่เอาไว้นี่ซะก่อนนะครับขายได้เลยนี่ ตักขายได้เลยพี่น้องนี่ เบิ่งใกล้ๆพี่น้อง นี่ก็ปล่อยลง ไปจากจากเปลี่ยนน้ำเลยครับพี่น้องน้ำต้องเปลี่ยนให้เขา เพราะว่าเปลี่ยนน้ำเสียครับ นี่น้ำแรกนี่นี่ อืมน้ำขุ่นๆนะพี่น้องเอากบลงล่ะ เอาลงเสานี่ เอามาจากบ่อพูดมันอยู่ใต้ต้นไม้ ใต้ต้นไม้มันล่มบ่ล่มมันล่มเลื่อนโพด อันตรายนะครับล่มเลื่อนโพด เพราะมีแสงแดดนะครับ มันบ่มีมันบ่ได้ฆ่าเชื้อแบคทีเรียมันบ่ได้ย่อยอาหารนะครับก็เลยออกมานะครับ ใส่ต้นมะขามมันใบมะขามหลายครับ เดี๋ยวปลาไปลงนะครับ นี่ต้องให้เป็นแบบนี้นี่แดดแดดแดดนี่ว่าไปยังกบถือแดดนี่สบายนะครับ นี่มาลงเลย ขึ้นแพท่านขึ้นยนนี่กำลังเหรียญน้ำบ้องแบมบ้องแบมอยู่นี่พี่น้อง เห็นป่ะครับ แพท่านขึ้นอยู่ มันนี่แดดก็บอกซ้ำไหม เอาอาหารนี่กินเรียบเลยกินเรียบเลยหลายหลายพี่น้อง เอามาจากสองบ่อได้นี่ เอามาจากสองกระช่างมาใส่กระช่างเดียวมาร่วมกันเต็มหมอกกอกครับ พี่น้อง ก็เลยเอาเถียวกระช่างนี่ลงอีกพี่น้องเดี๋ยวบ่อน้ำกันอะไรติดกันนะกบแง่มาลงนะครับ กำลังรอจังหวะอยู่รอน้ำมันเต็มขึ้นมาใสๆหน่อยกัน ใสๆก็ยังเอาลงเดี๋ยวแพร่ลงนะครับ ให้เขานะครับ อันนี้คือการเตรียมเตรียมบ่อใหม่นะครับพี่น้อง อันนี้เป็นบ่อเก่าละสองบ่อนี่ใส่งานได้แล้ว ทำเงินแล้ว นะครับ นี่ เห็นบ่พี่น้อง พูนบ่อต่อไปก็สิบ่อนั่น แล้วบ่อนั่นก็จบนะครับ ประมาณสักหาบ่อใหญ่ หาบ่อใหญ่ก็พอนะครับสมมุตินั่นก็เป็นบ่อเพาะพันธุ์เพาะหยังนะครับ เดี๋ยวเฮ็ดซ้ำนี่ก็พอต้องเฮ็ดเกินนี้ ครับเกินนี้บ่ไหวนะครับ เกินนี้ก็ไปเฮ็ดหม่องใหม่หม่องนี้มันเต็มบ่อละเฮ้ยมันเต็มพื้นที่แล้วพี่น้อง อันนี้ผมพามาเบิ่งบ่อซื่อๆเด้อพี่น้องมาเบิ่งบ่อกบใหม่ เอา สถานการณ์ช่วงนี้ก็จังดีแล้วพี่น้องโควิด เลี้ยงล้อเนี่ยพี่น้องพูดกบหลายหลายเลี้ยงล้อจ้ะราคาเด้นี่พี่น้อง ผมว่าเลี้ยงล้ออย่างนี้เลี้ยงล้อราคานะครับ ราคาตลาดมากก็จัดการเลยนะครับล้อบ่ได้เด้ ล้อนี่คือว่าเฮาอย่าให้กินหลายช่วงนี้ ปล่อยอย่าฝ่ามันใหญ่นะครับ ถ้าตลาดมาราคาขึ้นจักหน่อยก็เฮาก็จังค่อยขายนะครับ ช่วงนี้ ขยายออกไปเรื่อยๆนะครับ มันลงมันก็ต้องขึ้นนะครับผม เมื่อมันบ่มีตลาดมันก็ต้องมีตลาดที่เก่าสุดท้ายนะครับ แต่ว่าช่วงนี้มันโควิดอยู่จักหน่อยโควิดก็ซบเซา ก็หมดไปแล้วผมว่า เอาคลิปนี้ก็พอส่ำนี้เด้อพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ ปลูกต้นตะไคร้อย่าลืมซับตะไคร้เด้อพี่น้องกดซับตะไคร้กดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ